นี่อะไรอ่ะ อ๋อไก่ป๊อก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
จัดมาดังด้วย
เอื้องชวนชิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเนื้อย่างกินจังกูนั่นเอง
โต๊ะอื่น
ซึ่งร้านกินจังกูนะคะคุณผู้ชมคะตั้งอยู่ที่
คนข้างหลังนึกว่า ถ่ายรายการทีวีแค่แบบ
เมืองเอกรังสิตนะคะ ซึ่งการที่เราจะกินเนื้อกระทะนะคะ
เรียกเจ้าของมาสัมภาษณ์ด้วย
เนื้อกระทะนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เอาการเอาเนื้อไปย่างย่างย่างนะคะ เนื่องจากว่าร้านนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีมันฝรั่งด้วยค่ะ เราก็เลย create เมนูนะคะ มันฝรั่ง ย่างเนยนะคะ ก็คือวิธีการนะคะก็คือเอามันฝรั่งบางวางบนกระทะนะคะ แล้วก็โปะเนยลงไป คุณผู้ชมคะมันไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะ พอดีว่าเราขโมยเกลือมาจาก เค เอฟ ซี นะคะ เราจะโรยเกลือลงไปอย่างนี้นะคะ ขอบอกเลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ มันฝรั่งนะคะ ผัดเนยเนี่ยด้วยตัวของมันเองเนี่ยก็อร่อยมากอยู่แล้วนะคะ เรายังมีน้ำมันจากเบคอน เอาเบคอนนะคะทาลงไปบนมันฝรั่งอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โรยเกลือ หอมกลิ่นเบคอนค่ะ แล้วก็เค็มนิดๆ หอมเนยนะคะ แล้วมันฝรั่งก็จะสุกนิ่มพอดี เรียกได้ว่ารสมากนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองทานนะคะ ก็มาได้ที่ร้านกินจังกูเมืองเอกรังสิตค่ะ
มีที่อยู่ขึ้นข้างล่างที่อยู่ขึ้นข้างล่างด้วยตามนี้
บ๊ายบาย ที่อยู่ขึ้นด้านล่างนะคะไม่มี